สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีวันนี้นะครับครูเอกจะออกเดินทางนะครับ ไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็จะไปทำการ <coughs> ทำนายนะครับทำนายแล้วก็วิเคราะห์เบอร์ให้ทาง True พิจิตรนะครับ True แล้วก็ DTAC ที่พิจิตรนะครับ สัปดาห์นี้ สิ้นเดือนนี้เป็นน่าจะเป็นงาน อีก 2 งานของครูเอกที่ True พิจิตรนะก็คือวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับที่จังหวัดที่อยู่วันพฤหัสนี้น่าจะที่ ศูนย์True นะครับศูนย์ True ที่ตะพานหินนะครับแล้วก็ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะเป็น โลตัสท่าหลวงนะถ้าใครอยู่ที่จังหวัดพิจิตรก็กลับไปชมกันอีกได้นะครับครูเอกก็ไปเรื่อยๆครับที่จังหวัดพิจิตรก็ใคร อยู่แถวนั้นก็มาพบกันได้นะครับผมซึ่งกลายเป็นว่าคลิปนี้เป็นการอัดคลิปนะไม่ใช่เป็นการไลฟ์สดนะครับสังเกตดูได้เดี๋ยวจะมีใส่เสื้อซ้ำๆอยู่ 4-5 วันนะครับตอนนี้คือจะอัดคลิปทิ้งไว้เพราะว่าช่วงที่ไปทำที่พิจิตรก็จะไม่ได้ไปไลฟ์สดที่นั่นนะครับก็จะไม่มีเวลาว่างเท่าไหร่ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้เป็นเลขกลุ่มพิเศษนะครับที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับขอมาทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์เพราะว่าเป็นเลขซ้ำ ลูกศิษย์ถามว่าเอ๊ะเพราะวันก่อนผมทำเป็น7676ไปลูกศิษย์ก็ถามว่าเอ๊ะครูทำเลขซ้ำแล้วเหรออย่าลืมนะครับว่าเลข4ตัวเนี่ยครูให้ทำซ้ำได้นะถ้าเป็นเลข4ตัวนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอ่านตามตำแหน่งเราไม่ได้สนใจว่ามันกลับไปกลับมาในความหมายมันภาพรวมอันนี้คือเราอ่านตามตำแหน่งไปเลยพอไปตำแหน่งปุ๊บความหมายอาจจะไม่ได้ตีกว้างมากๆก็คือเจาะลึกไปที่ตำแหน่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอได้นะ ก็ตอนนี้ก็มีกันหลายคนละขอซ้ำๆมานะครับผมก็เดี๋ยวถ้าคือถึงเลขไหนเดี๋ยวเราก็ติดตามกันนะครับทั้งทาง Channel YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนนะ อ่ะโอเค วันนี้เป็นเลขกลุ่ม 8989 นะครับบริหารจัดเต็ม ซึ่งหลายคนที่ติดตามครูเอกหรือว่าเรียนกับครูเอกมาจะเห็นว่า จะมีเลขกลุ่มหนึ่งที่ครูเอกมองเป็นเลขการบริหารจัดการที่น่าจะ ครอบคลุมที่สุดใช้ประสบการณ์ใช้อำนาจใช้บารมีใช้ทิศทางในการบริหารได้เก่งนะครับก็คือเลขคู่นี้นะครับ8998นะครับที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้มันก็มีแค่เลขคู่เดียวคือ8998นั่นแหละแต่ว่ามันสับไปสับกันมาแต่ว่าถ้าเป็นเลขตามลำดับเนี่ย นะครับจะเป็นเลขอะไรนั้น จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับอันนี้มีแค่เลขคู่นะถ้าใครอยากรู้แบบไม่ได้อยากเจาะเป็นตำแหน่งก็กลับไปดูเลขคู่ได้เลย8998ความหมายภาพรวมก็ประมาณนั้น แล้วก็เลข3ตัวไม่มีนะเพราะคุยไม่ทำเลขซ้ำเพราะว่าถ้าเลขซ้ำมันก็จะพูดคล้ายๆกับเลขคู่นั่นแหละเพราะนั้นก็ดูที่เลขคู่ได้เลยนะครับแต่วันนี้เรามาดู เลขที่เจาะตามตำแหน่งกันนะครับผม8998นะครับบริหารจัดเต็ม <coughs> ก็ขอพูดเรื่องของ4ตัวท้ายก่อนแล้วกันนะครับ4ตัวท้ายลงท้ายเลข9ครับเป็นคนที่ หัวไวคิดเร็วนะครับมีอิสระในตนเองมองแนวทางที่แตกต่างนะครับเป็นคนที่แสวงหาคำตอบหรือความรู้และสร้างความสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆได้เก่งนะครับไอเดียดีนะครับไอเดียดี สำหรับคนเลขนี้นะ แต่ว่าข้อด้อยคือเขาไม่ค่อยสนใจ คนอื่น คือเขาคิดได้เขาคิดไปเลย ไม่ได้ไปผูกมัดผูกติดอะไรกับใครนะครับมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงนะคนเลข9บางคนก็อาจจะมองว่าโอ้คิดเยอะจนเพี้ยนนู่นนี่นั่นแต่ข้อดีของคนที่คิดแบบเลข9คือคิดในทางที่มันเป็นไปได้จินตนาการในสิ่งที่มัน เป็นไปได้ นึกออกใช่ไหม อะไรที่มัน เหมือนผมเคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้วว่า9เนี่ยก็เหมือนคนที่ใส่รองเท้าสองข้าง คนละสี ถามว่ามันแปลกไหมแปลกแต่ไอ้รองเท้าของข้างนั้นมันก็ใส่ได้นี่ ก็อาจจะเป็นเบอร์เดียวกันแต่คนละข้าง คนละสีอะไรเงี้ยเนี่ย ไม่แปลก <laughs> คือมันทำได้อะแต่แค่มันดูแปลกสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเขาเขาคิดว่ามันก็รองเท้าเหมือนกันจะสีอะไรก็ช่างมันอะไรประมาณนี้จะมีแนวคิดประมาณนี้นะครับสำหรับ9ท้ายตำแหน่งต่อมาเป็นเลข8นะครับมีความคิดมีแนวอ่านของตัวเองแต่ว่าวิธีการตัดสินใจหรือว่าแนวทางของเขามักเป็นการที่คิดกว้างคิดไกลคิดใหญ่เป็นหลัก เพราะนั้น วิธีการตัดสินใจอะไรเล็กๆเนี่ย คนนี้ไม่ค่อยส่วนใหญ่ชอบคิดอะไรที่มันดู เป็นภาพรวมเป็นหลักของการบริหารจัดการว่าจะต้องยังไงเป็นยังไงบริหารยังไง คิดเรื่องนี้แล้วมันจะไปตอบโจทย์เรื่องไหนได้บ้างก็คิดไปเยอะเลยนะครับข้อด้อยของคนมี8 9ท้ายคือมันคิดเยอะ นะครับคิดเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นคนที่คิดขนาดที่แบบว่าเรียกว่าอะไรจนเครียดอ่ะ เพราะเขาพอมันก้าวท้ายอ่ะสิ่งที่มันจะทำให้แบบอะไรตันๆอยู่เขาก็คิดออกเองอ่ะนะครับจะไม่ได้แบบทิ้งจนแบบปล่อยให้มันเครียดจนกดดันตัวเองไม่ขนาดนั้นนะครับนี่คือ98ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9นะครับเวลาที่เขาถ่ายทอดสิ่งใดไป ให้ใครก็ตาม เขาจะเป็นคนที่ถ่ายทอดได้อย่างดีชัดเจนในสิ่งที่เขาไม่ว่าความคิดเขาจะดูกว้างไกลยิ่งใหญ่หนักแน่นอะไรแค่ไหนเขาก็สามารถจะถ่ายทอดไปให้คนอื่นเข้าใจได้ผมถือว่าเป็นหัวคิดแบบนักบริหารจัดการที่ดูเข้าอกเข้าใจคนได้เก่งด้วยนะ แล้วยิ่งหนักข้อไปข้างหน้าเป็นเลข8เลขเป็นเลขมวลชนอยู่แล้ว ทำงานกับคนวิธีบริหารคนเข้าถึงคน หรือทำงานกับองค์กรใหญ่ๆบริหารจัดการเรื่องใหญ่ๆทำได้หมดเลย คือแบบจัดเต็มมากในเรื่องของการบริหารจัดการทำได้หมดทำได้ทุกเรื่องแต่ข้อด้อยคือมันเยอะ <laughs> งานมันเยอะ มันก็อาจจะสร้างความเหนื่อยให้กับผู้ใช้ได้อยู่พอสมควรเพราะเขาทำหมดไม่มีเรื่องไหนไม่ทำ อีกอย่างก็คือบางทีมันก็อาจจะความขาดความละเอียด แบบเชิงลึกลงไปแบบละเอียดมากๆเหมือนเวลาเรา ผมเคยดูหนังสมัยก่อน หนังสมัยก่อนที่เป็นเรื่องของเฮอร์คิวลิสสมัยก่อนตอนเด็กๆเลยนะมันเป็นหนังเฮอร์คิวลิสยุคโห60 70นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เกิดยุคนั้นนะคือมันเป็นหนังเก่า มันมีหนังเรื่องเฮอร์คิวลิส แล้วมีฉากหนึ่งที่เฮอร์คิวลิสล้างคอกม้า ใช้วิธีการไปแบบคล้ายๆก็ไปเลื่อนคอกม้าไปเลื่อนแม่น้ำชักแม่น้ำมา <laughs> แล้วเอาน้ำเข้าไปในคอกม้า <laughs> ก็กวาดหมดเลยน้ำก็ทำความสะอาดหมดเลยเหมือนเวลาเราล้างห้องน้ำแล้วเราชอบฉีดอ่ะเราไม่ชอบขัดอ่ะนึกออกไหมก็ฉีดไปเลยเดี๋ยวมันก็ไหลๆไปเองเนี่ยคน89จะประมาณนั้นแต่ถามว่ารอบคอบไหมก็แน่นอนรายละเอียด detail อาจจะไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าใช้กำลังในการใช้กำลังวิธีการบริหารจัดการแบบเชิงกว้างไหมอันนี้ได้แน่นอน นะครับเขาคือผมจะมีเลขเทียบเกี่ยวกับเลขบริหารอยู่3เลข4เลขด้วยกัน ไอ้89เนี่ยเหมือนเป็นคนที่แบบบริหารจัดการแบบภาพรวมองค์รวม แต่คนที่เก่งเรื่องของบุคคลฝ่ายบุคคลไก่แบบเข้าถึงผู้คนได้ก็จะเป็นเลข78ส่วนไอ้พวกที่เป็นฝ่ายบูฝ่ายบุญหน่อยฝ่ายวางแผนจัดการก็จะเป็น79นะครับแล้วก็จะมีพวกที่แบบว่าเป็นหัวหน้าหน่วยหัวหน้างานก็จะเป็น35ประมาณนี้ <laughs> แต่89นี่คืออาจจะไม่ได้เก่งสุดๆแต่สามารถดูแลคนที่เป็น78ได้ แล้วก็89นี่อาจจะไม่ได้แบบว่าวางแผนได้ดีเนียบแบบ79แต่ก็เป็นคนที่สามารถ คิดตาม79ได้ว่าอ๋อคนนี้ทำอะไรอยู่นะครับเพราะเขามีเลขของ อำนาจบารมีที่จัดอยู่ตรงนั้นนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหลังนะลองไปพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับส่วนด้านหน้านะครับ8998นี้แน่นอนบุคลิกก็เชิงผู้บริหารอยู่แล้ว เปิดมาก็หน้าใหญ่ <laughs> 088 098 068อะไรพวกเนี้ย เปิดมาก็เป็นคนที่แบบดูภูมิฐานดูตัวใหญ่เลยล่ะดูถึงแม้จะเป็นคนตัวเล็กก็ตามแต่มีเลข8ก็เหมือนแบบ เหมือนมี power เหมือนนายกบรรหารสมัยก่อนเหมือนเป็นคนมี power ใครให้ความเคารพนะครับ อันนี้คือ89นะครับบุคลิกประมาณนี้แน่นอนมันอาจจะไม่ได้เป็นเชิงดึงดูดในเรื่องของเสน่ห์เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรื่องของความน่าเชื่อถือความน่าเคารพความน่าที่จะแบบว่า เป็นที่นับหน้าถือตานะพวกเนี้ยอันเนี้ยเลขแถวหน้าๆแบบเนี้ยอันเนี้ยตอบโจทย์นะครับอ่ะต่อไปเรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ การเงิน โอ้ เต็ม10ผมให้20เลยเรื่องของการหาเงินอ่ะ เก่ง เก่งมากๆวางแผนจะได้อะไรโหคิดการใหญ่ตลอดโอ้ย คือประมาณว่า ก้อนเนี้ยสมมติลงทุนไปเท่าไหร่มันต้องได้มากกว่านั้นหลายๆเท่ากลับคืนมาเป็นคนที่คิดการใหญ่มากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ขยันมากในการหาเงิน แต่แน่นอน อาจจะมีจุด drop เรื่องของบริหารจัดการเรื่องของการเงินคือถ้าเกิดว่ามีการต้องลงทุนหรือทำอะไรที่ต้องใช้การลงทุนหนักๆถ้าเกิดเขามองแล้วว่ามัน จะส่งผลดีต่อ สิ่งที่เขาจะได้มากลับคืนเขาก็กล้าลงทุนนะ ถือว่าเลขที่กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนอยู่พอสมควร นะครับเพราะนั้นก็ให้ระวังบริหารจัดการให้ดีนะครับจัดการแบบ คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเลขบริหารภาพรวมก็จริงแต่มันอาจจะมีแบบตกหล่นรายทางบ้างอาจจะมีเสียค่านู่นนี่นั่นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็เสียไงนึกออกไหมมันก็จะแบบมีแบบอาจจะมีหลุดสิ้นเปลืองไปบ้างในการใช้จ่ายแต่ละครั้งนะครับ ก็ถ้าเป็นเรื่องบริหารจัดการเรื่องของการเงินเนี่ยเต็ม10ให้สัก7แล้วกันนะครับก็ถือว่าเกิน6มาถือว่าโอเคแล้วนะภาพรวมก็เลยได้ภาพรวมถ้าไม่เกิน10นะผมให้8 8ถึง9เต็ม10นะ กลุ่มส่วนตัวกลุ่มนี้คุยก็ชอบเหมือนกันเรื่องของเพราะมันหาได้เยอะไงส่วนจะใช้จ่ายก็ไม่ได้แบบขนาดแบบ คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆหรือมันจะต้องตูมเดียวจริงๆอ่ะก็อาจจะไม่ได้ใช้แต่ถ้ามันต้องตูมเดียวก็มีโอกาสได้ใช้เป็นก้อนๆเดี๋ยวใช้มันเงินก้อนเยอะ ก็จะเสียตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะโอเคนี่คือเรื่องของการเงิน ถึงเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของความรัก แน่นอนว่า ประเภท <laughs> เป็นผู้นำอะเนาะ ตามใครคงไม่ได้ไปจีบนี่รอเลยถ้าเขาไม่ชอบนี่คือจบแต่ส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยตัวเองอยู่นะ ว่าใครจะเข้าหามาคุยกันมาแต่ถ้าเขาตัดสินใจจะเลือกหรือไม่เลือกมันอยู่ที่เขา เราไม่มีสิทธิ์เลือกแม้กระทั่งคนที่เขาไปจีบเองก็ตาม คือก็จีบอ่ะ ฉันจะเลือกเธอนู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่ได้ไม่ถามสุขภาพเขาสักคำว่าเขาจะชอบตัวเองกลับคืนไหมนะ <laughs> ไม่รู้จะเอาคนเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยความรักจะเป็นลักษณะพลังทางเพศเยอะอารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรงในเรื่องของความรักอารมณ์ทางเพศนะมันจะมีพุ่งพล่านตลอดอาจจะได้ดีเรื่องนี้ด้วยก็ได้นะ <laughs> แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของการแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยคุยกันจีบกันแบบ กุ๊กกิ๊กอะไรพวกเนี้ยไม่อันนี้แบบตรงๆตรงๆเลย <laughs> ประเภทแบบเป็นคนออกคำสั่งอะอำนาจเยอะเลยล่ะนะครับสำหรับเลขนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนใหญ่ผู้ชายจะชอบเลขสไตล์นี้แต่ถ้าผู้หญิงอยากมี แบบลักษณะข่มๆก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่มันก็พอมันข่มๆแล้วมัน บางคนก็ไม่ชอบไง <laughs> ผู้หญิงเขาเลยพยายามเลี่ยงเลขพวกนี้ออกไปนะครับอ่ะก็แล้วแต่นะถ้าอธิบายให้ฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่เราก็โอเคแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับก็ดู <laughs> เรื่องอื่นๆก็ดูเลขอื่นประกอบได้นะครับผมอ่ะ น่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ8989นะครับบริหารจัดเต็มนะครับผม ก็สักวันที่20วันจันทร์นะวันจันทร์ที่25นะคุยก็จะกลับมาแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นรีวิวคลิปยาวไปก่อนนะครับวันจันทร์ที่25นู่นนะครับคุยก็จะกลับมารีวิวเหมือนเดิม นะแบบไลฟ์สดนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะเป็นการอัดคลิปแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไร <coughs> ช่วงนี้ ช่วงสิ้นปีแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ากันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ